มานั่งเฝ้ายายเหรอ น้องแซลมอนมานั่งเฝ้ายาย กินกล้วยไหมลูก หิวไหม น้องม่อนหิวไหมครับ หิวไหมครับ หิวไหมครับ กินกล้วยก่อน นั่งลงดีๆ นั่งลงดีๆ แม้แต่กล้วยก็อยากกิน นั่งลงก่อน นั่งลง อร่อย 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 ตอนใหญ่ไปครับ ตอนใหญ่ไปครับ คนมาช่วยยายเฝ้านก หิว กินกล้วย ขอมือก่อน ขอมือ ขอมือก่อน ทุกครับ ทุกครับ ขอมือ ขอมือซ้าย ขอมือขวา ขอมือขวาก่อน ขอมือขวา มือข้างหลัง ได้ข้างเดียว แม้แต่กล้วยก็ให้มือเหรอ ถ้าของกินอร่อยอร่อยจะสักขนาดไหน ม่อนมาช่วยยายครับ ม่อนมาช่วยยายดูนก ดูหม้อ หม้อคุณตาดำๆตรงนั้นน่ะ เอาอีกไหม องุ่นกินไม่ได้ ว้าว องุ่นกินไม่ได้ กินได้แต่กล้วย กินแล้วอย่าอ้วกให้ยายเก็บนะ เข้าใจไหม ชมบรรยากาศบ้านน้อยนะคะ มีน้องหมาน้อยๆมาช่วยยายมาเป็นเพื่อน มาเป็นเพื่อนดูนกครับ ไหนครับ มาขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ขอมือก่อน ขอมือก่อน Shake hand shake hand ไอ้ข้างนู้นล่ะ ข้างนู้น เอาข้างนู้น ข้างนู้น ข้างนู้น ขอมือก่อน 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 <laughs> ขอมือก่อน ขอมือ ได้ให้ข้างเดียว แล้วอีกข้างล่ะ ฮะ อีกข้างทำไมไม่ให้ล่ะ ข้างนู้นแหละ ข้างนู้น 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 เอาข้างนี้ ข้างนี้ ข้างนี้ ไม่ให้เหรอข้างนั้นอ่ะ นั่งลงดีๆ เอียงซ้าย เอียงหน้าซ้ายก่อน เอียงซ้าย เอียงซ้าย เอียงไหม หืม อ่ะ ขอมือ ขอมือ นั่งลง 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 ขอมือก่อน เนี่ย ให้แต่ข้างเนี้ย <laughs> คนอยากกินกล้วยครับ นั่ง นั่งลง ไปอีก ขยับไปอีก ขยับไปอีก มันแต่กล้วยสุกก็กิน อดอยากเนาะ บ้านนอกเนาะ นั่งลง ขยับไปแล้วนั่งลง นั่งลง นั่ง นั่งดีๆ มาใกล้ยายเกิน ขอมือก่อน ขอมือหน่อย อ้าว <laughs> อยู่บ้านนอกหิวครับผม หิวครับ ม่อนหิวครับ แม้แต่กล้วยสุกก็ยังกินครับ นั่งลง นั่งลงดีๆ แหงนเลย มันไม่ใช่หมูทอดสักหน่อยนะม่อนนะ แค่กล้วยสุกก็ยัง อ่ะ นั่งลงดีๆ คันอะไรนักหนา เมื่อวานก็อาบน้ำแล้ว นั่งลงดีๆ ขอมือหน่อย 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 จะกินอะไรกล้วย พอแล้วนะ กินเยอะเดี๋ยวอ้วก นั่งลง หิวเนาะ อยู่บ้านนอกบ้านนาหิวเนาะ ไม่ได้อยู่ในเมืองเนาะ ไม่มีฮอทดอกเนาะ นะ กินกล้วยครับ สุนัขบ้านนอกครับ อ่ะขอมือก่อน ขอมือ ขอมือก่อน ขอมือก่อน <laughs> ขอแต่มือแล้วได้กินแต่กล้วยนะนะ ได้กินแต่กล้วยนะไอ้หำน้อยหำน้อยอ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลง เอาอะไรกินองุ่นได้ไหมครับ คุณพ่อไม่ให้กินองุ่นคุณพ่อบอกว่า สุนัขตัวน้อยกินองุ่นไม่ได้ แต่ยายให้กินกล้วยสุกไปแล้วครับ วันนั้นกินกล้วยไปแล้วก็ไปอ้วกทิ้ง ม่อนอะ กินแต่อาหารเม็ดอย่างเดียวมันก็เบื่อเนาะ อยากกินอย่างอื่นบ้าง ทำงานได้แล้วนะมาเป็นเพื่อนยายเฝ้านก ทำงานได้แล้ว ขอมือก่อนขอมือให้ ขอมือขอมือก่อนขอมือก่อนขอมือก่อนขอมือดีๆขอมือก่อน ให้ยังไงให้ไงมือมือขอมือก่อน ขอมือก่อน ไม่ให้เหรอลูก ไม่สนเลย ไม่สนใจเลย บ้านน้อยชายทุ่ง อยู่กับหมาตัวน้อยๆ อยู่บ้านน้อยชายทุ่งกับ งับ นั่งลง สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับผม